สี่
อ่า
เลขที่สิบหนึ่งสามเจ็ด หนึ่งสามสองแปดแต่มีหมายเลขโทรศัพท์ด้วยเดี๋ยวเราโทรไป
ใช่ครับ
ครับผม
นะครับ
เดี๋ยวเราถ่าย Facebook แล้วส่งไลน์ให้ดีกว่านะฮะ
คุณพรเพ็ญ
ครับ
เล่มที่สิบสี่หนึ่งสามหนึ่งเก้า
อ่า
ครับ
หนึ่งสามหนึ่งเก้า
ครับ
คุณวีระ สุวคน เล่มที่ยี่สิบเจ็ด สองหกห้าห้า
ครับ
มีเบอร์โทรศัพท์อยู่แล้วนะครับ
ครับผม
เล่มที่ยี่สิบเก้าเด็กหญิงหยาดทิพย์ อันนี้พ่อน่าจะส่งให้นะฮะโอ้โห
อย่า
ไวยนี่ยี มึงแหมไม่น่าจะให้อ่านนามสกุลอย่างนี้เลย
อ่านเล่นไปเร็วนะ
ไวยนี่ยีนี่ของเขานามสกุลไวยอะไรคุกของมึงเนี่ย อะ ไวยคุที
ไวทุกที
ไวยคุที
คุณนึกว่าไวทุกที
สองแปดเจ็ดหนึ่ง
ครับผม
ทำงานอยู่กันมาแปดเก้าปีกูยังไม่รู้จักนามสกุลมันเลยเนี่ย
อืม
คุณสรวุฒิ
คุณสราวุธ
ชลาวุธ
หมายเลขเล่มที่ยี่สิบสี่
อ่า
เลขที่สองสี่ศูนย์ศูนย์
ครับผม
คุณอบต
เดี๋ยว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 มีด้วยเหรอพี่ชื่อคุณอบตเนี่ย
ตำแหน่งอบต
เออ
อบตสมหวัง
ครับ
หมายเลขหมายเลขเล่มสี่สิบสี่ เลขที่สี่สิบสามสี่สามศูนย์หนึ่ง
ครับ อ่า
ครับ
อ่าชื่อไม่ต้องไปยุ่งมัน
เอาละ
เล่มที่สี่สิบห้า
เออ
เลขที่สี่สี่หกเก้า
ครับผม
นะครับ เล่มที่ยี่สิบเก้า
ครับ
เลขที่สามแปดแปดศูนย์
อืม
สองแปดแปดศูนย์ครับโทษครับ
ครับผม
ครับผมเอาแว่นไหมหัวหน้า
ช่างมันเถอะ กูมั่งผิดมั่ง ชื่อป้าจุก
ครับโอ้โห
เล่มที่ยี่สิบเอ็ด
ครับ
เลขที่สองศูนย์สองสาม
อ่า
อีปเชอร์ตรงนั้นนะครับ
ครับ
สิริชัยทรัพย์สาร
อืม
เล่มที่สิบห้า หนึ่งสี่แปดหก
ครับผม
อ่าช่างมันเถอะคุณเล่มที่สอง
อ่า
เลขที่ศูนย์หนึ่ง ศูนย์แปด
ครับอีกท่านครับ
อีกสี่ท่าน
คุณเล่มที่คุณสามสิบ
ครับ
เล่มที่สามสิบเลขที่สองเก้าเจ็ดสาม
อ่า ครับ
เล่มที่สามสิบเลขที่สองเก้าศูนย์แปด
อ่า อีกครับ
เล่มที่สามสิบเจ็ด สามหกศูนย์สี่
อ่า อีกท่านครับท่านสุด
เล่มที่ ยี่สิบสอง
ครับ
สองหนึ่งศูนย์สอง มีเบอร์โทรทั้งหมดนะครับเดี๋ยวเราโทรกลับไป
อ่า
ครับผม
เล่มที่ยี่สิบสอง เลขที่สองศูนย์ หกข้างหลังขาด
ครับ
ไม่ต้องละเอียดขนาดนั้น
ครับ
ขอให้สามรางวัลเป็นอะไร
ขอ โอ้โห
สร้อยคอทองคำ
หนึ่งสลึง
หนึ่งสลึง
สี่รางวัลพี่
สี่รางวัล
ครับผม นะครับสี่ท่านนะครับผมสร้อยคอทองคำหนักหนึ่งสลึงสี่
เอาละ ฟังให้ดีนะฮะ
สี่รางวัล
ทิติยาเลขที่เล่มสิบห้า
อ่า
เลขที่สิบสี่ หนึ่งสี่เก้าเจ็ด
ครับผมคุณ
นี่เขียนไว้ด้วยนะสร้อยคอเนี่ย
คุณทิติยาเดี๋ยวแยกไว้เดี๋ยวแยกไว้
เดี๋ยวสร้อยคอจะไปรวมกับ gift voucher แล้วมั่วเลย
แยกแยกไว้
คุณ ทิพกร ทินกร เล่มที่สิบห้าเลขที่หนึ่งสี่หนึ่งสาม
ครับผมอ่า อีกสองท่านครับมาลุ้นกันครับว่าใครจะได้ครับผม
คุณสมคิดเชาสกุล เล่มที่สิบห้าเลขที่หนึ่งสี่ศูนย์เก้า
อ่า
อีกท่านเดียวนะครับ
ท่านสุดท้ายครับ
อ่าช่างมันเถอะเรื่องชื่อ เล่มที่สามสิบสามเลขที่สามสองสองศูนย์ครับ
อ่ะหมดแล้ว
หมดแล้ว
ครับผม
สร้อยคอทองคำหนักหนึ่งสลึงสี่รางวัล
หนึ่งสลึงสี่รางวัล
แล้วก็อันนี้เออบอกบอกซะเลยมีเบอร์โทรอยู่นะฮะ
อ่า gift voucher
ครับ
ครับ
ถ้าเกิดโทรกลับไปอย่าตกใจนะฮะ
ทำไม
คิดว่าอิชิตังโทรไปแล้วได้รถเบนซ์นะฮะ
ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ฮะนี่โลตัสนะ
gift voucher
gift voucher
gift voucher นะครับ
ครับ
ครับผม
อ่ายี่สิบรางวัล
อ่ะ โอเคครับต่อไปจะได้เข้าสู่
เข้าสู่เข้าสู่
ต่อไปจะได้เข้าสู่ช่วงการประกวด
ใช่ครับพี่เอกครับ
ครับผม
นะครับอ่า
ได้
อ่าเดี๋ยวให้พี่เอกชัยพักผ่อนแล้วกันอ่ะปรบมือให้กับพี่เอกชัย
ครับ
ขอบพระคุณครับ
ศรีวิชัยสักครั้งนะครับอ่า
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
ครับผม
นะครับผ่านไปนะครับ จากพี่เอกชัยศรีวิชัย
ครับผม
ตอนนี้นะครับเราเข้าสู่การประกวดกันสักครู่หนึ่ง
เอาเอาเป็นเรื่องเป็นราวเลย
เป็นเรื่องเป็นราวกันก่อนนะครับ
ครับ
วันนี้นะครับ
มีประกวดกี่ประเภทฮะเนี่ย
ทั้งหมดนะครับมีอยู่สองประเภท
ครับผม
มีประเภททั่วไปแล้วก็ประเภทสาวประเภทสอง
ฮะ โอ้สาวประเภทสอง
นะครับการแต่งกายย้อนยุคเนี่ยมีทั้งสองประเภทเลยนะครับผมแล้วก็เราจะให้ดูกันนะครับว่าใครสวย
อ่า
ใครหล่อนะครับผมแล้วก็ใครงาม
ครับ
เดี๋ยวเรามีคณะกรรมการตัดสินอยู่แล้วครับผมคณะกรรมการเรานั่งอยู่ที่นี่หมดแล้ว
อ่า ครับผม
นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับประเภททั่วไปก่อน
เอาทั่วไปก่อน
นะครับมีทั้งหมดสิบเก้าท่านนะครับมีทั้งชายและก็หญิงนะครับผม
ครับผม อ่าประกาศชื่อแรกเลยฮะ
นะครับการแต่งกายย้อนยุคนะครับประเภททั่วไปนะครับ แบบว่าทองกวาวแล้วก็พริกขาว
อ่า โอ้แต่งแบบทั่วไปเลยเป็นพระเอกนางเอกเลย
ใช่ครับแบบ ใช่ครับมาดูครับว่าใครสวยใครหล่อใครงามนะครับผมเพื่อไม่ให้การเสียเวลาครับ
ครับผม ครับ
เราพบผู้เข้าประกวดท่านแรกเลยแล้วกันนะครับผม
เวลาประกาศชื่อปุ๊บท่านรีบขึ้นมาเลยนะฮะเพราะว่ามันเวลามันกระชับเข้ามาแล้วคนมันเยอะ
ใช่ ใช่
ท่านก็เตรียมตัวไว้เลยว่าท่านที่รู้ตัวว่าประกวดนะฮะเตรียมตัวไว้เลย
ครับผม
อ่ะประกาศชื่อแรกเลยนะครับ
นะครับท่านแรกครับนางสาวปานชนกด้วงอุดมชื่อเล่นชื่อว่าน้องนกนะครับ
ครับผม
แต่งตัวเป็นทองกวาวเบอร์หนึ่งครับผมเสียงตบมือให้น้องนกหน่อยคร
ครั บ
บ
อ่ะเดี๋ยวยืนรอในแป๊บหนึ่งนะครับ
นะ
เอาท่านที่สอง
นะครับผมท่านนี้เป็นผู้ชายครับผมนายกิติโชคจำปีชื่อเล่นชื่อจอร์จแต่งตัวเป็นพี่คลาวครับ
อ่ะพี่ขาวมาแล้วคร
สัวัสดีครับ
บนี่ อ่ะท่านที่สาม
นะครับท่านที่สามครับนางปิยมาศคราดแคล้วนะครับชื่อเล่นชื่อว่าน้องเจี๊ยบ
เออ
แต่งตัวเป็นทองกวา
อ่ะน้องทองกวาวเชิญเลยจ้า
ว ท่านที่สี่ครับนางสาวโสพิดาทรัพย์มนนะครับชื่อเล่นชื่อว่าน้องฝ้าย
เออ ครับ ครับผม
ทองกวาวเหมือนกั
เอ้ทองกวาว
น อ่า
ต่อไปเลยครับ
ท่านที่หกนะครับผมนายยะสินธรทรัพย์มนชื่อเล่นว่าชื่อคิงครับผม
นี่ฮะมาแล้ว
คนนี้เป็นพี่เจิด
ครับผม
นะ
อ๋อนี่เป็นคุณเจิด
ครับผมท่านที่หกครับผมนางสาวเจนจิลาทศพงศ์นะครับ
ครับ
เจนจิชื่อเล่นชื่อเจนจินะครับผมแต่งตัวเป็นสายใจ
อ๋ออ่ะ นี่ อ๋อน้องสายใจ
ท่านที่เจ็ดครับนางสาวพัชรีทรัพย์สารชื่อเล่นชื่อน้องพัดแต่งตัวเป็นทองกวาว
อ๋อ ไหนทองกวาว
เนี่ยน้องพัด
ไม่ใช่ย่าทองกวาวหรือเปล่า อ่ะต่อไปเลยครับ
ท่านที่แปดครับเป็นเด็กหญิงนะครับผมเด็กหญิงรัชดาพรทรัพย์สารชื่อเล่นชื่อน้องอาย
อ่า แต่งตัวเป็นใครครับ
ทองกวาว
อ่าน้องทองกวาวอ่าต่อไปเลยครับ
ท่านที่เก้าครับนางสาวสกาวใจวงประสิทธิ์ชื่อเล่นชื่อว่าน้องใบเฟิร์น
โอ
แต่งตัว้เป็นทองกวาวหมายเลขเก้าครับ
น้องทองกวาวครับอ่าต่อไปครับ
ท่านที่สิบครับนายทศร นะครับผมจำนงชื่อเล่นชื่อน้องท็อปแต่งตัวเป็นคุณเจิด
แต่งตัวเป็นอะไร โอ้แต่งตัวเป็นเจิด
เบอร์สิบนะครับ
ครับผม
นะเดี๋ยวให้คะแนนกันไว้ด้วย
ต่อไปเลยครับ
ท่านนี้เด็กชายนะครับผมเด็กชายนรัตน์จินดาวงศ์ชื่อเล่นชื่อน้องเต้ยแต่งตัวเป็นพี่ขาวโอ้
ครับ นี่
นี่เด็กชายอยู่
พี่ขาวมาแล้ว
ท่านที่สิบสองนางสาวชะชนก
ไหนฮะ
นะ
ชนกนัน
นะชนกนันนะครับผม
ครับผม
รอนินนะครับชื่อเล่นชื่อน้องกิ่งแต่งตัวเป็นพี่ขาวครับ
อ๋อพี่ขาว
เป็นผู้หญิงครับแต่แต่งตัวเป็นพี่ขาวครับเบอร์สิบสองครับ
ครับผม
เบอร์สิบสามนะครับผมเด็กหญิงภัทราวดีนะครับภัควันนะครับ
ตอบ ครับผม
ชื่อเล่นชื่อน้องตายแต่งตัวเป็นน้องบุภา
โอ้ นี่บุปผาก็มีในตัวละคร
นะครับ เบอร์สิบสาม
ครับผม
ท่านที่สิบสี่ครับนางสาวนิพาพรวงมรีชื่อเล่นชื่อน้องนุชแต่งตัวเป็นสายใจเบอร์สิบสี่จ้า
ฮะ แต่งตัวเป็นไง โอ้ น้องสายใจตัวร้ายในละคร
ท่านที่สิบห้า
อืม
นางสาวนิพาวันวัยสุดนะครับชื่อเล่นชื่อว่าน้องมด
ครับ
นะครับแต่งตัวเป็นทองกวาวหมายเลขสิบห้าครับ
นี่
ท่านที่สิบหกนางสาวฝนทิพย์อินภักดีชื่อเล่นชื่อน้องน้องฝน
ครับ โอ้โห
แต่งตัวเป็นทองกวาวเบอร์สิบเจ็ดนะจ๊ะ
นี่ ประกวดนางสาวไทยได้เลย
ท่านที่สิบแปดครับนางสาวปวีนาทรัพย์ประเสริฐชื่อเล่นชื่อว่าน้องตูนแต่งตัวเป็นทองกวาวหมายเลขสิบแปดจ้า
อ่า อ่า ครับผม ครับผ ม
อ้าวมีเสียงเชียร์ด้วย
เอาอีกท่านนะครับ
ท่านสุดท้ายครับ นายฤทธิ์ระชตะนะครับชื่อเล่นชื่อกุ้งแต่งตัวเป็นคุณเจิดครับ
อ๋อนี่คุณเจิดโอ้โหเก๋าเลย
อ่า
อันนี้ประเภททั่วไป
ทั่วไป
อันนี้ประเภททั่วไปโอ้โหเก๋าเหลือเกินอันนี้พี่เจิดใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่
พี่พี่พี่เจิดหรือไอ้ฉ่ำเนี่ย
เดี๋ยว
พี่เจิด
ไอ้ฉับมันควายไอ้งามไส้เออแต่แต่
โอ้โหสุดยอดแต่ละคนนี่โอ้โหดูไม่หมดเลยสวยๆทั้งนั้นเลยนะฮะโอ้โหนี่โดยเฉพาะคนนี้โอ้โหงามแท้อะไรฮะแม่ แม่ทำไมไม่เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานอยู่บ้านมาประกวดทำไมเนี่ย
เขียนป้ายไว้นี่
อ๋อไม่ได้เขียนป้ายว่าไงก็ประกวด
ครับ
ไม่ได้ไม่ได้บอกให้ว่าจะ
ประกวดแล้วเราเมาด้วย ประกวดประกวดด้วยแล้วเมาด้วย
ยังเด็กอยู่เลย
อะไรนะ
ยังเด็กอยู่
เด็กขนาดไหน
ดูฟันน้ำนมยังไม่ขึ้นเลยนี่
ไอ้เหี้ยเขาหักมาสามรอบแล้ว
เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ทีละคน
เออ
ให้ได้ยินเสียงอันเพราะๆของน้องแต่ละคนกันดีไหมครับผม
เอาคนแรกก่อนคนแรกก่อน
อ่ะเชิญตรงกลางเลยครับน้องเบอร์หนึ่งนะครับนาง
อ่า น้องอะไรฮะ
นางสาวปานชนกด้วงอุดมชื่อเล่นชื่อน้องนกนะครับ
ครับผม
สวัสดีจ้า
ครับผม
แนะนำตัวหน่อยจ้ะ อ่ะ
ชื่อปานชนกด้วงอุดมค่ะ
ครับ
ครูสอนอยู่โรงเรียนวัดนาคสโมสรค่ะ
เหรอ
อ๋อเป็นครูสอนโรงเรียนรัฐวัดนาคสโมสร
อายุเท่าไหร่แล้วจ๊ะ อายุสามสิบ
เหยิน
นะ
ขนาดเป็นครูไม่น่าถามอายุ
ทำไม
ก็มีสามสิบขึ้นทั้งนั้นแหละงามไส้
แม่พิมพ์ของชาติ
เออ
นะครับเป็นครูที่รักเด็กไหม
รักเด็ก
รักเด็กโอ้โหรักเด็กวันนี้แต่งตัวเป็นอะไรเอ่ย
เป็นทองกวาว
แต่งตัวตั้งแต่กี่โมง
เที่ยง
แต่งตัวตั้งแต่เที่ยง ร้อนไหม
ตอนเนาะ
ทนได้ไหม
ได้
โอ้
ทนได้เสียงตบมือให้น้องเขาหน่อยครับผ่มอ่า
ทนได้ เน อันนี้หมายเลขแรก
เบอร์หนึ่งครับ
อ่าที่สองที่สอง
อ่าท่านที่สองเชิญเลยนะครับผม
เชิญเลยครับเชิญเลยฮะ
นะครับ
พบกับสายันดอกสะเดานะครับ
ไม่ใช่
ฮะ
ให้แนะนำตัวดีกว่าเราไม่ต้องอ่านดีกว่า
ชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับ
จอจอร์จครับ จอร์จครับ จอร์จบางไทรครับ
ชื่ออะไรนะ
จอร์จบางไทรครับ
จอร์จบางไทรเฮ้ยนายเก๋าเหรอ
เออบางไทรเสนาครับ
เอาบางไทรเสนาเฮ้ยจอร์จวันนี้จอร์จแต่งตัวเป็นอะไรอ่ะ
แม่แม่ผมอยู่เสนาครับแม่คนที่สองครับ
เอากูถามว่าแต่งตัวเป็นตัวอะไรแม่กูอยู่เสนา
อยู่สองบอกไว้อยู่สองที่ครับ
โอ้เขาบอกว่าอยู่สองที่
เออแต่งตัวเป็นอะไรวันนี้แต่งตัวเป็นใคร
บ้านกูอยู่เสนาเว้ย
ไอ้เท้าครับ
อะ
บ้านกูอยู่เสนา
กูคุยกับเขา แต่งตัวพี่ขาวเหรอ
แต่งแบบนี้เมียเลยไม่มาเลยครับปล่อยปล่อยมาคนเดียวเลยครับ
มีมี มีเมียแล้วเหรอ
เขาบอกว่าแต่งตัวอย่างนี้เมียไม่มาเลยถ้าเป็น
อยู่เสนา
เดี๋ยวเดี๋ยว
ครูเป็นเมียอะ
นี่เขาพูดภาษาไทยป่ะ
ภาษาไทย
แล้วมึงแปลทำไม ไม่ต้องแปล มีเมียแล้วเหรอ
เขาบอกว่ามาประกวดให้มาคนเดียวเขาไม่มาตั้งแต่วันนี้
เพราะอะไรอ่ะ
ไม่ต้องถามว่าเพราะอะไรหรอกเมียเขาอาย
อ่า คุณจอร์จคุณจอร์จทำงานอาชีพอะไร
อ่า
ติดติดรถส่งส่งโฟมครับ
ติดรถส่งโฟมติดตามกระบะหรือตามล้อ
ติดตามกระบะไอ้งามไส้ มึงจะไปติดตามล้อตรงไหนล่ะ
เกาะท้ายอ่านะคุณจอร์จนะ
อ่าคุณจอร์จ
นะ อ่ะเสียงตบมือให้คุณจอร์จหน่อยครับผมหมายเลขสองครับผม
เราเชิญครับ
เดี๋ยวให้คะแนนกันไว้นะ
หมายเลขสาม
หมายเลขสามครับแนะนำโอ้มีกองเชียร์ด้วย
แนะนำเลยครับแนะนำครับผมเอาชื่อชื่ออะไรมาจากไหนแนะนำไปเลย
นะ
ชื่อปิยมาศซับมนค่ะชื่อเจี๊ยบบ้านอยู่แถวนี้ค่ะแฟนคลับปิยมาศอยู่ไหนคะ
ครับ อ๋อ โอ้มีแฟนคลับด้วย
ค่ะ
ทำงานอาชีพอะไรฮะ
ธุรกิจส่วนตัวค่ะ
ทำอะไรฮะ
แพ้ขนมครกอยู่นะ
แค่นมครกอยู่บ้านธุรกิจทุย ทำธุรกิจส่วนตัวแค่นมครกอยู่บ้าน
ถูกนะ
ฮะ
ก็ถูกไง
ทำธุรกิจส่วนตัว
เอาลงทุนเอง
เหรอ
ขายเอง
ครับ
แล้วกินเองไหมกินเองด้วยนะ
อร่อยไหมนมครกอร่อยไหม
ก็ คนอื่นเขาไม่ซื้อค่ะกินเองก็คงอร่อยเอง
อ๋อก็เก็บไว้กินเองนะฮะ
ครับผมอร่อยเก็บไว้กินเองวันนี้แต่งตัวเป็นใครเอ่ย
เป็นทองกวาว
ทองกวาว
ถามอายุจะโกรธกันไหม
ถามไปเลยไม่โกรธหรอก
อายุเท่าไหร่แล้วบอกหน่อย
หลักสี่ค่ะ
หลักสี่
อ๋ออยู่หลักสี่บางเขน
ทุย
ทำไมฮะ
อายุเนี่ยก้าวเข้าหลักสี่แล้ว
เก้าหลักสี่
หลักสี่แล้วนะวันนี้
คิดว่าตัวเองสวยไหมสวยคิดว่าตัวเองสวยกว่าคู่ต่อสู้ไหม
สวยไหม
ก็สามีชมว่าสวยอะ
โอ้สามีชมว่าสวย
สะพี่เขาพี่เขามาสามีมาไหม
ไม่มาค่ะพี่เขาขี้อายค่ะ
โอ
พี่เขา
้
จะให้เลี้ยงแมวอยู่บ้าน
ไปเลี้ยงแมวอยู่บ้าน
แหมพี่เขาเลี้ยงแมวพี่น่าเลี้ยงหมาเนอะ
อ่ะอันนี้หมายเลขสาม
ครับผม
อ่ะเดี๋ยวจะพักผ่อนก่อนเอาหมายเลขสี่นะครับนี่ฮะนี่
อ่า ครับเชิญเลยครับหมายเลขสี่ครับ
เชิญเลยครับ
สวัสดีครับ
นี่เอาชื่ออะไรทำอะไรบอกไปเลย
อ่า
ชื่อโสภิดาซับมน
พูดดังๆพูดดังๆ
ชื่อโสภิดาซับมนค่ะชื่อเล่นชื่อฝ้าย
เป็นชื่อฝ้ายอายุเท่าไหร่แล้ว
สิบหก
อายุสิบหกนะครับผมเรียนอยู่ที่ไหนเอ่ย
นางว่า
อะไรนะ
คณะ
นี่คนพูดไม่ใช่เป็ดไอ้งามไส้
ไม่สบายน้องไม่สบาย
เอามาสบายเสียงแหบหน่อย
แต่งตัววันนี้แต่งตัวเป็นอะไรหรอก
ทองกวาว
แต่งตัวเป็นทองกวาวแต่ง
คิดว่าชนะไหมวันนี้คิดว่าชนะไหม
แน่นอน
โอ้แน่นอน
อันนี้โอ้แน่นอนมั่นใจมั่นใจเอาขอเสียงแฟนคลับหน่อยเอ้าเออ โอ้นี่มั่นใจมาก
อันนี้จะถามน้องสักนิดนะ
ว่า
อันนี้ทรงผมหรือกองขี้ควายครับเนี่ย
ทรงผมน้องทองกวาวเขาเป็นอย่างนี้
ต้องเป็นอย่างนี้
เออ
อ่ะพักผ่อนนิดนึงอ่าขอเชิญหมายเลขต่อไปเลยนี่ไอคนนี้เลย
ครับผม ท่านต่อไปครับ หมายเลขห้าครับผม
นี่ครับนี่มั่นใจเดินอย่างมั่นใจเลย
โอ้โห
โอ้โหสุดยอดไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
ชื่ออะไรครับแนะนำก่อนชื่ออะไร
ชื่อนายยศินทรทรัพย์มนครับชื่อเล่นชื่อคิงครับ
ชื่อคิงนะเบอร์ห้านะครับวันนี้แต่งตัวเป็นใครน้องคิง
แจ็คครับ
แต่งตัวเป็นพี่เจิดหรือไอ้เจิดเนี่ยนะ
เอ้ยเจอตัวโกงเลย
ทำไมเป็นไอ้แว่นน่ะใส่แว่นอย่างงี้ไม่เป็นไอ้แว่นเออถอดดิเออ
เออ ถ้าใส่แว่นก็เป็นไอ้แว่นเลย
เออถอดแว่นเป็นไอ้เจิดเดี๋ยวไอ้เจิดแต่งตัวดีหมด
นี่เป็นไอ้เจิด เออ เออ
เสียอย่างเดียว
ทำไม
มาดูหน่อยมาดู ใส่รองเท้าแตะ
อะไรนะ
ใส่รองเท้าแตะ
โอ้รองเท้าแตะเหรอไปยุ่งอะไรกับเขา
เออ
ไม่ต้องไปยุ่งเขาแต่งตัวอย่างนี้ก็ช่างเขา
ขอโทษครับผมผมขี้อำอ่ะ
เออ อ๋อ นี่ตอนนี้เป็นไอ้เจิดแล้ว
เออ
โอ้คิดว่าชนะไหมวันนี้
ใจไหม
ห้าสิบห้าสิบครับ
ห้าสิบห้าสิบ
ถามจริงๆแต่งทั้งตัวเนี่ยลงทุนเท่าไหร่พี่อยากจะรู้
ฮะ คนไหนแม่
มีแม่มาประกวดด้วยอ่ะ
นี่ประกวดทั้งแม่ทั้งลูกเลยเหรอ
คนไหนแม่
ฮะ
เบอร์สามเหรอ
คนนี้เหรอที่บ้านไม่มีอะไรทำเลยมั้งอะ
แม่เดี๋ยวเดี๋ยว เบอร์เบอร์สี่รีบชี้เลยคนนู้นไม่ใช่กูไม่ใช่กูคนนู้น
อันนี้แม่อันนั้นลูก
เออเอาเดี๋ยวเดี๋ยวแม่บังคับหรือมามาประกวดเอง
เอ้า บังคับครับ
แม่บังคับด้วย
นี่ทีแรกพ่อจะมาแล้ว
ทำไม
แต่งตัวไม่ทัน
พ่อให้เลี้ยงแมวอยู่บ้าน
อ่ะเขาเชิญเขาเชิญฮะเจ็ดเอาก่อนก็เอาหมายเลข
อ่า นะน้องคิง
ครับหมายเลขหกหมายเลขหก
นะครับอ่าท่านต่อไปครับหมายเลขหกครับโอ้โห
นี่สูงเปรียวเลย
นะแนะนำตัวหน่อยจ้าสวัสดีจ้า
ครับผมชื่ออะไรนามกุลอะไรฮะเอ๊ะนี่เธอสูงไปแล้วพี่เป็นคนแคะเนี่ยฮะ
น้องเขาใส่ส้นสูงแนะนำตัวเลย
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวเจนจิราทศพงศ์นะคะ หรือน้องเจนจิกำลังศึกษาอยู่ที่วิทยาลัยนานาชาติ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา คณะธุรกิจการบินค่ะ
อื
ฟังกันเอาเอง
ม